สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ วันนี้มหาเก้าเล่าเรื่องจะพาท่านผู้ชมมาชมหมากฮอต ออนไลน์นะครับวันนี้เล่นกับเมนี่นะครับเจ้าเก่าคนที่ต่อสู้กันห้ำหั่นกันมาโดยตลอดนะครับผัดกันแพ้ผัดกันชนะนะครับคราวนี้มหาเก้า เขาเดินก่อนครับ ครับหมากฮอตพิเศษอีกครั้งหนึ่งนะครับ ฝีมือก็ไม่ห่างกันนะครับเนี่ยแลกกันนะฮะ ผมให้ฉายา เมนี่จอมแลกนะครับ เข้ามาปั๊บแลกทันทีนะครับ แลกทันทีเลยไม่ให้ อยู่นานนะครับ มหาเก้าก็แลกเหมือนกันนะครับ การแลกก็คือการ ต่อสู้โดยวิธี สะดวกที่สุดก็คือแลกนะครับ โอ้โหครับ แลกมาทางนี้เลยนะครับ เราก็สกัดเหมือนกันครับ ให้กินฟรี ครับ เราได้กินฟรีแล้วก็สบายแล้วครับ กระดานที่หนึ่งนั้น มหาเก้าต้อง กลุ่มความได้เปรียบร้อยแทบ 100% แล้วครับ นะฮะเมนนี่ก็จะ แทบจะไม่มีที่ไปแล้วครับ ฮอตตัวเดียว มหาเก้ามีฮอต ทั้งสองตัวนะครับ นี่กินเลยครับนี่ ก็จะไม่มีที่ไปแล้ว ครับกระดานที่หนึ่งนี้มหาเก้า เป็นฝ่ายชนะแน่นอนครับ ได้ครับ ไม่ได้จบแล้วครับ กระดานที่หนึ่งมหาเก้าขึ้นนำ 1-0 ครับ มาสู่กระดานที่สองครับ คุณเมนี่เป็นฝ่ายเดินก่อน นะครับแลกนะครับ จอมแลก เป็นไรครับแลกมาแลกไป บุกมาถึงที่เลยนะ ครับตอนนี้จะทำไง นะครับ เอาบุกไปเลยครับ โอ้วันนี้เดินคุณเมนี่แลกอุตรุดเลย นะครับ นะครับ ครับ กินเลยเหรอ เข้าไปครับ ไปเลยครับ ครับตานี้เสมอกันครับ ตานี้เสมอกัน มากระดานที่3กระดานที่3ครับ เก้าเดินก่อน ครับ เดินมาให้คุณเมนี่แลกนะครับ นี่ครับ แลกเหมือนกันครับ อุตรุดเลยวันนี้ ทางนั้นเลยครับ ทางนี้ก่อนเหรอ ทางนี้ก่อนเลยนะ ครับ อ้าวกินฟรีเลย มากินฟรีแล้วเหรอ โอกาสที่คุณเมย์ตามมาเสมอนะครับเนี่ย ครับโดนแล้วครับ ไม่ทันอีกครับ เอาละครับกระดานนี้ยอม นะครับยอม แล้วครับ กระดานที่3นี้คุณเมนี่ ตามเสมอมานะครับ ตามมาเสมอ 1-1 กับมหาเก้าครับ กระดานต่อมาเนี่ยครับ กินเลยครับ ได้กำไรแล้ว ได้กำไรแล้วครับ มา ไปตัวไหน เชิญตามอัธยาศัยครับ นะครับ ก็ไฟได้เปรียบแล้วครับ ครับ ครับมหาเก้าเป็นฝ่ายชนะ 2-1 ครับใน แมตช์นี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ